คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยนะคะเกี่ยวกับนายกแพทองธารมีประเด็นดราม่าค่ะเกี่ยวกับคลิปเสียงคลิปภาพที่ปรากฏออกมานะคะบอกว่าทางศาลรัฐธรรมนูญตุลาการเนี่ยบอกให้นายกแพทองธารนั่งลงลูก
อืม
ค่ะ
อ่ะทำไมใช้คำแบบนี้นะคะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยกันปรากฏว่าล่าสุดที่ปรึกษาของนายกยืนยันแล้วนะคะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปจริงมีการบิดเบือนข้อมูลค่ะ
ข้าพเจ้า นางสาวแพทองธารจะเบิกความด้วย ประการ
นั่งลงครับ
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้า นางสาวแพทองวัฒน์จะเบิกความด้วย ทุกประการ
นั่งลงครับ
อืม
สองคลิปนี้มีความแตกต่างกันนะคะคลิปด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นประเด็นดราม่ากันเนี่ยที่บอกว่าลงท้ายด้วยคำว่านั่งลงลูกนะคะส่วนคลิปฝั่งขวานี่ก็คือเป็นคลิปที่ทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี บันทึกมาแล้วก็จะได้ยินคำว่านั่งลงครับ
จะเบิกความด้วย
นะ
คือคลิปทางฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนกับ
ทุกประการ
นั่งลงครับ
เป็นฝั่งที่สนับสนุนนายกนะเพราะว่ามีเขียนข้อความไว้ว่าเชื่อเหอะรอด
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
อ่า
แล้วประเทศเนี่ยไม่เสียประโยชน์จากคลิปที่ท่านนายกเนี่ยคุยกับสมเด็จฮุนเซน
อืม
แล้วเหมือนกับจะบอกว่าเนี่ยขนาดผู้พิพากษาเนี่ยหรือองค์คณะตุลาการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในนั้นเนี่ยยังเอ็นดูท่านนายกเรียกว่าลูกเลย
ค่ะ
เออนะคะแต่
ค่ะ
โอ้
แน่นอนก็สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าอ้าว
อืม
การทำงานของตุลาการทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
กับ อืม
ทีนี้ด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์ในฐานะที่ปรึกษาของท่านนายกนะคะก็ยืนยันว่ามีกระบวนการนำตรงนี้เนี่ยไปบิดเบือนตกแต่งเสียงโดยกล่าวหาว่าตุลาการพูดว่านั่งลงลูกเนี่ยเป็นการบิดเบือนที่ชัดเจนส่วนกรณีที่มีสื่อรายงานว่านายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ไปให้สัมภาษณ์ในประเด็นดังกล่าวซึ่งในภาในชวนเนี่ยนะคะก็จะสัมภาษณ์ว่าทั่วไปไม่เคยได้ยินคำพูดลักษณะนี้ในศาลนะ เรื่องนี้นายจิรายุบอกว่านายชวนอาจยังไม่ได้ฟังคลิปเต็มในวันดังกล่าวหรืออาจได้ฟังคลิปที่ถูกบิดเบือนมาซึ่งความเป็นจริงการบันทึกเสียงทั้งหมดหรือการกล่าวบนบัลลังก์คนที่นั่งอยู่ในห้องพิจารณาได้ยินตรงกันว่านั่งลงครับพร้อมยืนยันว่าในฐานะที่เคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการกิจการศาลเชื่อว่าไม่มีเหตุผลใดๆในกระบวนการยุติธรรมที่จะมีการใช้คำพูดในลักษณะแบบนี้ค่ะ
อืมนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยคำว่าพอคำว่ามีคำว่าลูกเนี่ยตอนแรกก่อนเนาะที่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ย
อืม ครับ ทุกคนแบบอุ้ย
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าคำนี้มันมันเหมือนเป็นคนก็สังเกตว่า
เออ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเอ็นดูหรือไม่เอ็นดู แต่มันเป็นคำที่คนพุ่งเป้าไปว่า เรื่องความสัมพันธ์อะ
ความสนิท
ครับ
อ่าความสนิทสนมนะคะ
สนม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ